สวัสดีครับพวกผมตัวแทนจากกลุ่มที่ 6 มานำเสนอโครงการเรื่อง การฟื้นฟูประชากรสัตว์น้ำและการจัดการขยะชายหาดทะเล คุณลักษณะของพลเมืองจากโครงการดังนี้ โครงการสะท้อนถึงคุณลักษณะของพลเมืองที่มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม หลักการและเหตุผล การลดลงของประชากรสัตว์น้ำมีผลกระทบต่อห่วงโซ่อาหารและการดำเนินชีวิตของชุมชนที่ต้องพึ่งพาอาศัยทรัพยากรทางทะเล และการสะสมของขยะบริเวณชายหาด เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่กระทบต่อความสมดุลของระบบนิเวศทะเล อีกทั้งขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ก่อให้เกิดปัญหาต่อสิ่งมีชีวิตในทะเล การฟื้นฟูประชากรสัตว์น้ำและการจัดการขยะชายหาดเป็นแนวทางสำคัญในการอนุรักษ์ธรรมชาติ และการส่งเสริมความยั่งยืนในระบบนิเวศทะเล ซึ่งเป็นการปฏิบัติที่จำเป็นสำหรับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการสร้างจิตสำนึกต่อสิ่งแวดล้อม วัตถุประสงค์โครงการ 1. ฟื้นฟูและเพิ่มประชากรสัตว์น้ำในพื้นที่ทะเลที่เสื่อมโทรม 2. ลดปริมาณขยะในพื้นที่ชายหาดและส่งเสริมการจัดการขยะที่ยั่งยืน และ 3. สร้างความตระหนักและจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับชุมชนและผู้มีส่วนร่วมในโครงการ
กลุ่มเป้าหมาย 1. นักศึกษาและคณะผู้จัดการโครงการ 2. ชุมชนท้องถิ่นที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่ง 3. นักท่องเที่ยวและผู้มาเยือนชายหาด สถานที่ดำเนินการ หาดเขาตะเกียบ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระยะเวลาดำเนินการโครงการ 9-15 สัปดาห์ วิธีดำเนินโครงการ 1. สำรวจพื้นที่ ศึกษาพื้นที่ที่มีปัญหาประชากรสัตว์น้ำลดลง และพื้นที่ที่มีขยะสะสม 2. จัดกิจกรรมฟื้นฟู ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในพื้นที่ชายฝั่งที่กำหนด 3. เก็บขยะชายหาด จัดกิจกรรมเก็บขยะบริเวณชายหาดร่วมกับนักศึกษา 4. ติดตามและประเมินผล เก็บข้อมูลผลกระทบจากการดำเนินโครงการทั้งในด้านการฟื้นฟูประชากรสัตว์น้ำและการลดของขยะ งบประมาณ ค่าเดินทาง ถุงขยะ ถุงมือ อาหาร เครื่องดื่ม รวมกันทั้งหมด 1,523 บาท
ผลการประเมินโครงการ จุดเด่น 1. ประชากรสัตว์น้ำในพื้นที่ฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัด 2. ขยะบริเวณชายหาดลดลงอย่างเห็นได้ชัด ชายหาดสะอาดขึ้น 3. ชุมชนและผู้เข้าร่วมโครงการมีความตระหนักในเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากขึ้น ข้อควรปรับปรุง ควรเพิ่มความถี่ในการจัดกิจกรรมเก็บขยะ ผลการดำเนินการโครงการ เชิงปริมาณ 1. ลดขยะชายหาดลงกว่า 80 เซนเมื่อเทียบกับปริมาณเดิม 2. ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกว่า 10,000 ตัวในพื้นที่เป้าหมาย เชิงคุณภาพ 1. ชายหาดสะอาดขึ้น และมีสภาพแวดล้อมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด 2. ชุมชนและนักท่องเที่ยวมีความรู้และตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการขยะและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากขึ้น ผลที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาผู้ดำเนินการโครงการ นักศึกษาได้รับประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับชุมชน และการจัดกิจกรรมที่ส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อม 1. เรียนรู้ถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม 2. ตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาอย่างยั่งยืน ขอจบการนำเสนอโครงการเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ